ถึงตอนนี้ก็ผ่านการแสดงมาแล้ว สี่ คณะนะครับ เหลือแค่เพียง หนึ่ง คณะเท่านั้นก็จะได้รู้ว่าใครจะเป็น สอง คณะที่จะเป็นตัวแทนของภาคใต้ เราไปลุ้นกันเลยครับ
เหลือเพียงคณะที่ห้าที่จะต้องวัดกับนาฏยรังสรรค์และคณะที่ห้าก็คือ คณะเทพศรัทธา คณะนี้เป็นการประกอบร่างเป็นการรวมตัวกันของโนราสองวัยสองขนาด หัวข้อที่เขาได้รับก็คือ วรรณคดีและวรรณกรรม
นี่คือการรวมตัวของผู้มีฝีมือ ผ่านท่วงท่าโนราที่แข็งแรงดุดันแบบดั้งเดิมโบราณ กับคณะเทพศรัทธาแห่งเมืองพัทลุง ฝีมือของพวกเขาทำให้นักปั้นของเราถึงกับทึ่ง จนต้องเอ่ยปากให้ผ่านเข้ารอบไปอย่างง่ายดายเลยแหละครับ
ผมเอาคุณข้องแต่ ผมไม่ผ่านครับ
การแข่งขันในครั้งนี้ พวกเขามาพร้อมแนวคิดที่ว่าเทพศรัทธา วัฒนธรรมทรงคุณค่าสร้างคนดี จะนำเสนอผลงานผ่านโจทย์วรรณคดีและวรรณกรรม ให้ครบทุกรสชาติ ทุกฉาก ทุกตอน มีหลากหลายอรรถรส ทั้งสนุกสนาน โศกเศร้า และประทับใจ ที่สำคัญท่วงท่าโนราแบบโบราณ ที่พวกเขาเก็บทีเด็ดไม้ตายเอาไว้ ก็จะใช้งัดออกมาต่อสู้กับทุกคณะด้วยล่ะครับ
สิ่งที่แน่ๆที่ว่าผมไปจักชวนพี่ชวนน้องมาเนี่ย เรากำลังนำศักดิ์ศรีของคนตายเนี่ย ไปประกาศให้เขาได้รับรู้ว่าเราก็มีดี
นอกจากนี้พวกเขายังนำบุคคลที่มีชื่อเสียงอยู่ในแวดวงโนราที่ครบถ้วนด้วยคุณวุฒิที่สมบูรณ์ในวิชาโนราแบบโบราณเข้ามาร่วมสร้างความแข็งแกร่งให้กับคณะอีกด้วย และเขายังได้ชักชวนน้องโชกุนนายพรานหนุ่มน้อยผู้สร้างรอยยิ้มและความน่ารักความสามารถจนชนะใจคนดูและกรรมการให้ผ่านฉลุยมาร่วมแสดงบนเวทีนี้อีกครั้งด้วยครับ
ผมกำลังจะนำโนราเนี่ยไปให้คนที่เขาไม่เคยดูได้ดู ถ้าเขามีความชื่นชอบในวัฒนธรรมของผม ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จ แล้วจะเป็นการ ยกระดับของโนราจากตรงนี้ให้ไปอยู่ตรงนี้ คือเป็นที่ยอมรับของ ของวงกว้างครับผม
ฐานน่าสนใจมากครับ เพราะพวกเขาจะนำวรรณคดีที่ขึ้นชื่อของภาคกลาง เรื่องพระสุทนมโนรามาแสดงครับ ซึ่งคนทั่วไปมักจะเข้าใจผิดว่าโนราและพระสุทนมโนราเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว โนราคือศิลปะการแสดงของภาคใต้ ส่วนพระสุทนมโนราเป็นวรรณคดีของทางภาคกลางครับ ก่อนอื่นเราไปรู้จักเรื่องราวของวรรณคดีเรื่องนี้กันดีกว่าครับ พระสุทนมโนราเป็นวรรณกรรมที่สำคัญ และก็เลื่องชื่อเรื่องหนึ่งในสมัยอยุธยา ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดของผู้แต่ง ในปัจจุบันมีการจัดแสดงเรื่องนี้กันอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะตอนพรานบุญจับนางมโนราครับ ส่วนเรื่องราวของตอนนี้จะเป็นตอนที่นางมโนราและพี่น้องทั้งหกธิดาของท้าวทุมราชแห่งเขาไกลลาดได้ลงมาเล่นน้ำณสระอโนดาต ในขณะเดียวกันพรานบุญเมืองชาวปัญจานครได้เดินทางผ่านมาเห็นความงดงามของกินรีทั้งเจ็ดจึงทำการจับตัวนางมโนราด้วยบ่วงบาศที่ไปยืมมาจากพญานาคราชมา แล้วนำนางมโนราไปถวายแด่พระสุทนโอรสแห่งเมืองปัญจานคร และทั้งสองจึงได้อภิเษกสมรสกันในเวลาต่อมา การแข่งขันในวันนี้คณะเทพศรัทธาจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นอย่างไร น้องโชกุนจะเข้ามาสร้างสีสันอะไรให้กับการแสดงบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
งอทุกบ่วงบาทนาระนง หอนี้แหละหนังนะลงรอง ตรงนี้คอยหลอก เลียบสอง มาถึงเทิงพระหัวหิน บ่วงมรัด ที่นั่นแหละก็มอดทางบินตรงนี้มามอดทางบิน แล้วพาชมชินสุธานี แล้วว่าอีสีสุทนงามเอ้ย
นี่คือเทพศรัทธาครับ ยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ
ครับผม
หนูชื่ออะไรครับ
ชาคริต จันทบุตรครับ
ชาญ
ชาคริต จันทบุตรครับ
ชาคริตทัศบุตรอายุเท่าไหร่ครับ
สิบปี
สิบปีนะครับเมื่อกี้พยายามดูคนแคระหรือเปล่าทำไมมันเก่งจังอะไรเงี้ยเด็กจริงๆนะครับ มีอะไรจะเสริมครับนักปั้นขั้นเทพภาคใต้ที่ยิ้มมีความสุขมาก
สิ่งที่คุณเห็นคือมโนรา ใช้ทีมว่าเทพศรัทธาคือคุณเกรียงเดชนะครับแล้วก็น้องโชกุน
ครับ
แต่ทั้งหมดที่มาเป็นนางมโนราทั้งหมดเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นมโนราต้องบอกว่าชั้นครูในภาคใต้ จริงๆเพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีอัตลักษณ์มีความเป็นตัวตนเก่งคนละแบบคนละสายคนละสายซึ่งสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากคือเขาทำได้อย่างไรที่เขามารวมตัวกันอยู่อย่างตรงนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่มันมันมัน มัน ต้องบอกว่าเราสลัดความเป็นอีโก้ทิ้งไปทั้งหมดแล้วก็เอา
ทิ้งความเป็นตัวตนเดี่ยวๆมารวมกัน
ใช่ครับ เพื่อวัฒนธรรมของภาคใต้บ้านเรา
ครับ
เอ่อผมอยากให้ทุกคนมองนะครับว่าวิธีการรำเมื่อสักครู่นี้ การรำมโนราโดยเล่นเป็นนางกินรีเนี่ย ในภาคใต้เราไม่ค่อยมีและก็ไม่ค่อยนิยมที่จะรำแต่ท่ารำที่เราสื่อให้ท่านเห็นเนี่ยเราใช้ท่ารำที่ความเป็นอัตลักษณ์ของเราทั้งหมดคือความเป็นปักใต้และจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดที่ผมเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือการร้องเพลงทับ
ครับ ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าแม้กระทั่งผมเองผมไม่อยากจะบอกว่าผมเก่งหรือไม่เก่งยังไงนะครับแต่ผมร้องเพลงทับทุกครั้งผมคล่อมจังหวะทุกครั้ง คือผมไม่สามารถที่จะประสานมือกับปากให้มันพร้อมและก็เท่ากันได้ซึ่งตรงนี้มันเป็นความเป็นยากที่ผมบอกไม่ถูกตัวผมเองผมพยายามที่จะทำแต่ผมก็ทำไม่ได้ ซึ่ง
เขาทำได้
เขาทำได้แล้วทำได้ดีมาก ส่วนนายพลานนะครับต้องบอกเลยว่า เด็กในวัยขนาดเนี้ย มันมัน มันไม่รู้จะหามาจากที่ไหน ไม่รู้สิผมผมมีความรู้สึกว่ามันมันสุดยอด
ครับเห็นด้วยครับ เชิญพี่เพชรมาต่อเลยครับภาคเหนือครับ
อ๋อต่อเลยเป็นมหรสพ ที่ให้ศิลปะนะครับ ให้ความสนุก และให้ความหรรษา มีใครต้องการมากไปกว่านี้เหรอแค่นี้สุดยอดครับ
สุดยอดครับ คุณเต้นยุทธนาครับ
คณะเทพศรัทธาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าทำไมบางครั้ง ศิลปะที่เราอาจจะดูไม่รู้เรื่องดูแล้วไม่เข้าใจเพราะเราไม่ได้เรียนรู้ศิลปะแบบนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าแสดงได้ดีจริงๆเนี่ย คือ มันแสดงให้เห็นว่า ครูบาอาจารย์ผู้ที่ให้กำเนิดศิลปะแบบนี้ท่านได้ออกแบบไว้แล้วว่าถ้าทำได้ดีทำได้ถูกต้องจริงๆเนี่ยรับรองว่าดูแล้วจะเข้าใจแล้วจะทึ่งจะอึ้งนะครับซึ่งเทพศรัทธาทำให้รู้สึกได้อย่างนั้นจริงๆเดี๋ยวผมจะเป็นคนแรกนี่แหละครับที่จะกลับไป search YouTube ด้วยคำว่าโนราแล้วจะดูว่าคงต้องเรียนรู้เรื่องโนราขึ้นอีกมากครับขอบคุณมากครับ
พี่โน้ตครับ
คนที่ เป็นนักดนตรี
ครับ
ที่ตีกลองผมไม่ทราบว่าเรียกกลองว่าอะไร เชื่อไหมทุกคนเนี่ย ต่อให้เขามาแต่งตัวเป็น โนรา
ครับ
เขาก็รำได้ใช่ไหมเอาอย่างคนอ้วนนะ
จริงเหรอ
มายืนข้างหน้าเลย
ทุกคนรำได้หมด
จริงเหรอ
อ้าวอ้าวลองขอ
อ่า
เอาผมเอา
เอาเอาใครไป
วงมาเลย
ผมชี้เองอ่ะคน
ตีเครื่อง
เอาใครไปตีเนี่ย
เนี้ย
คนนี้รำได้
เอาคนเนี้ยคนเนี้ย
ขอเนี่ย
รำได้
นี่แหละ
ไปไปตีอ่าแล้วให้เอาโชว์คุณไปตีทับไป
เดี๋ยวคนเดินจะไปตีเครื่องให้ครับช่วยไปตีทับไป
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวกับคะแนนนะครับกรรมการน้องๆไม่เกี่ยวนะครับอันนี้
ไม่เกี่ยว
ให้เราชื่นชม
อันนี้ผมพูดแบบไม่รู้นะ
เขาถึงคุณได้
ลำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่า เฮ้ยอย่าทำให้เสียหน้านะเว้ย แค่นั้นเอง
ขอเสียงปรบมือครับดนตรี
ลองดู
โอ้โห ไม่ธรรมดาเก่งมากๆลูก
แต่ว่าทีมนี้นะผมมีสามใจที่จะให้คุณแต่ไม่รู้ว่าคะแนนเป็นยังไงนะครับแต่มีสามใจที่จะให้ ดีใจ ชื่นใจและสุขใจครับ
ผมถามตามหน้าที่นะครับ คุณเอกชัยศรีวิชัยครับ คุณเก็บ พรหมจรรย์ของห้าคะแนนของคุณมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ คุณจะมอบให้กับเทพศรัทธาหรือไม่ครับ
คือ ต้องต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคะแนนเนี่ยเป็นคะแนนเสน่หา
ผมว่าเขาไม่ให้
ครับ
เป็นคะแนนเสน่หาแล้วเป็นคะแนนที่เราคิดว่า เอ่อ เราให้กับสิ่งที่เราคิดว่ามันมันใช่ที่สุด
เมื่อกี้บอกถ้าเขาจมน้ำถึงให้ไง
ไม่ใช่คือผม
ผมว่านี่ไม่จมแน่ๆ
คือ
เลย
คือผมผมพูดถึงตัวผม ผมมาเก็บไว้ใช้ในยามที่ผมจะจมน้
ตอนแล้วตอนนี้พี่จะจมน้ำไหม
ำไม่ใช่ถ้าหากว่าคณะกรรมการทั้งหมด ที่คิดว่าที่เขาคอมเมนต์กันมาและอย่างป่าโน้ตอ่ะป่าโน้ตบอกดีมากดีมากแล้วให้ห้าคะแนน
เดี๋ยวถ้ากรรมการเขาไม่ให้พี่จะได้ให้ใช่ไหมนั่นคือจมน้ำใช่ไหม
ใช่
ผมเดาว่ากรรมการเขาให้นะ
ถ้าสมมติว่ากรรมการให้ ผมก็มีความรู้สึกว่าเก็บมันไว้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อไปแล้ว
บอกแล้วอย่าเถียงกับคนหัวหมอ เขาบอกแล้วเขาเตือนผมมาเยอะว่าอย่าเถียงกับคนใต้ จริงๆไม่มีทางชนะ
ผมผมใช้หลักการที่ความเป็นธรรมแล้วก็ใช้หลักการของความเป็นจริงที่สุดสรุปใจความว่า เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดในโลกกับการที่ผมได้เห็นศิลปะพื้นบ้านของผมและความเป็นแก่นแท้รากแท้เวลานี้ที่เข้ารอบกันไปเนี่ย มันก็จะมีทั้งโชว์มีทั้งอะไรหลายอย่างแต่อย่าลืมนะครับว่ารายการคนไทยขั้นเทพของเราต้องการความเป็นรากแก้วของวัฒนธรรมจริงๆผมไม่ผิดแล้วครับที่ผมจะให้เพิ่มอีกห้าคะแนน
คือชื่อคณะก็ เทพแล้วไง นะ แล้วมันจะ คือผมคิดว่า
สาธุชนครับสังเกตไหมครับผมไม่ได้ถามนะครับว่าจะให้ไม่ให้
<laughs> จริงๆผมก็คณะนี้ผมก็โอเคก็ใช้ได้ดู
มัน
อพอพอใช้ได้เนาะ
ใช้ได้เออ
มันตามมันตามที่ผมบอกไหมล่ะ ตามตามที่ผมบอกไหม
เพียงแต่ว่า
นะ คือเนี้ยเข้าทางเขาหมดเลย
ตอนนี้กำลัง
คือ
ช่วงไก่ไปไก่มาวางเถอะพี่
คือไอ้ห้าห้าคะแนนนี้ให้ให้ไอ้นี่ไอ้นี่ ให้โชกุน
ให้เด็กมัน
ให้โชกุน
สิบคะแนนพิเศษจากคณะกรรมการสำหรับเทพศรัทธาครับ ตอนนี้เราจะมาดูคะแนนของเทพศรัทธาจากคณะกรรมการอีกหกท่านจากสามภาคนะครับ ในช่วงนี้เรามีสองคณะที่ยืนรออยู่ในอันดับที่หนึ่งคือ โรงเรียนแจ้งวิทยาที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ด คะแนน นาฏยรังสรรค์ที่ แปดสิบสองจุดสี่ คะแนนเทพศรัทธาจะต้องทำคะแนนเกิน แปดสิบสองจุดสี่ ขึ้นไปจึงจะผ่านเข้าไปในรอบที่สองและคะแนนของเทพศรัทธาก็คือ
เอาละครับ ช่วงหน้ามาติดตามดูผลสรุปสุดท้าย ว่าคณะใดจะเข้ารอบเป็นคณะที่สองตามคณะโนราตัวอ่อนโรงเรียนแจ้งวิทยาเข้าไปสู่รอบประชันชัย ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ